สวัสดีครับผมนายปิยวิทย์เต็งรังนะครับ นายกตำแหน่งนายกสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการนะครับ นะครับวันนี้เป็นบรรยากาศภาพกิจกรรมรับน้องนะครับของคณะวิทยาการจัดการนะครับ คณะวิทยาการจัดการเราจัดการรับน้องที่ไม่เหมือนใครนะครับคือเน้นกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์นะครับ ไม่มีความรุนแรงในการรับน้องใดๆทั้งสิ้นนะครับจะมีกิจกรรมที่น่ารักน่ารักนะครับยังไงก็ขอติดตามดูนะครับ ครับนี่เป็นภาพกิจกรรมนะครับของ สาขาการจัดการโลจิสติกส์นะครับของคณะของเรานะครับนี่เป็นภาพบางส่วนของคณะนะครับ ดูการรับน้องนะครับบรรยากาศ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ครับครับครับ ครับนี่เอกอะไรครับผม ครับนี่ภาพบรรยากาศของคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับอีกขาหนึ่งนะครับ คุณพี่น่ารักทั้งนั้นเลยครับเห็นไหมครับน้องรู้สึกยังไงเกี่ยวกับการรับน้องคณะในครั้งนี้ครับผม
ก็บรรยากาศมันดีมากเลยค่ะ กิจกรรมก็ดีค่ะ
สนุกมากด้วยดูกล้องครับดูกล้องสนุกมากนะครับครับกิจกรรมเป็นยังไงบ้างครับในการทำกิจกรรมนะครับ
รุ่นพี่ take care ดีครับ
ครับมีความรู้สึกว่า ปีหน้าอาจจะอยากให้มีอีกหรือเปล่าครับ
มีครับ
ครับอยากให้มีนะครับ
ทำให้ น้องๆได้รับความสามัคคีกันครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ร้องเพลงได้น้องร้องเพลง
ครับ รุ่นพี่ครับอยากถามความรู้สึกรุ่นพี่ในการรับน้องในครั้งนี้ครับของคณะนะครับของสาขา อยากถามว่ารู้สึกยังไงบ้างในการรับน้องมีความรู้สึกยังไงมีอะไรไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับกิจกรรมรับน้องของสาขานี้นะครับก็เป็นกิจกรรมรับน้องสานสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องภายในสาขานะครับ เพื่อที่จะให้รุ่นน้องเนี่ยนะครับ มีความรู้จักกับรุ่นพี่ แล้วก็มีอะไรจะได้ปรึกษาซึ่งกันและกันในสาขาเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องกิจกรรมเรื่องต่างๆครับ
ครับ ฟังในแง่มุมของรุ่นพี่แล้วนะครับเดี๋ยวฟังเสียงจากรุ่นน้องบ้างนะครับ ครับ
ครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มใจมากครับ พี่ๆเขาก็ ตั้งใจทำกิจกรรมให้พวกน้องครับ แล้วน้องๆก็ตั้งใจดีครับ ก็ช่วยกันเหมือนอย่างพี่เขาบอกก็ประสานสัมพันธ์ได้ดีครับ
ครับอีกคนนึงครับ
กิจกรรมครั้งนี้นะคะเป็นกันเองมากเลยค่ะพี่ๆก็น่ารักทุกคนแล้วก็สนุกด้วยค่ะ
ครับงั้นก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ไป เอารุ่นพี่ที่คุยเก่งคนที่อยากเข้ากล้องอ่ะพี่ด้า เดี๋ยวผมสัมภาษณ์พุทธดีนะพุทธ เป็นรุ่นน้องอ่ะครับ อ๋อ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับรับน้อง
สนุกครับ
มากไหม
มาก
พี่เอ็มน้องบอกอยากดูพี่เอ็มเต้น
ไม่ได้ครับวันนี้นะครับอ่ะขอตัวแทนหนึ่งคนครับ ถามความรู้สึกหน่อย
นี่เลยรันรถมานี่
ถึงหนึ่งคนหนึ่งคนใครก็ได้
รันทศ
ชื่ออะไรนะ
รันรถ
เอามาจากเวทีมวยก่อน
รันครับ
น้องรู้สึกยังไงบ้างครับเกี่ยวกับกิจกรรมรับน้องวันนี้
ก็วันนี้สนุกมากครับมันเกิดความสามัคคีกันขึ้นถึงพวกเราคนน้องแต่ก็เพื่อนๆให้ความร่วมมือกันมากครับ
กล้อง ครับ ครับเดี๋ยวถามความรู้สึกจากรุ่นพี่หนึ่งคนครับรุ่นพี่ หนึ่งคนครับ
วันได้
รุ่นพี่ครับรุ่นพี่
สำหรับวันนี้นะครับก็รู้สึกสนุกมากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้น้อง ร่วมมือกันหน่อยครับผม
ครับ คิดว่ากิจกรรมปีหน้าอยากจะให้มีไหมครับ
ก็อยากให้มีครับผมเพราะว่ากิจกรรมรับน้องมันเป็นเหมือนกับ
ครับ
สารสัมพันธ์
ว่า ใช่ครับผมมันทำให้น้องรู้จักกับพี่มากขึ้นรู้จักอะไรหลายอย่างมากขึ้นรู้จักเพื่อนมากขึ้น
ครับขอบคุณมากครับ
ชื่อฐานพร้อม3 4
เอาใหม่ น้องของเอกคอมใช่ไหมครับ ครับขอทำความรู้สึกหนึ่งคนนะ คนนี้แหละพี่มานี่แหละ รุ่นพี่เลยรุ่นพี่เลย
หล่อมากเลย
อยากให้เห็นรุ่นพี่กับรุ่นน้องยืนใกล้ๆกัน
ผมให้ มา สังเกตได้จากความหล่อ จะใกล้เคียงกันนะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อยากถามว่ากิจกรรมรับน้อง มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับมีความรู้สึกยังไง
คือปีนี้มันไม่ได้เล่นโคลนใช่ไหมครับแต่ไม่เป็นไรนะครับคือตรงนี้นะครับเห็นได้ทุกคนว่าก็ยังมีหน้าตาที่ยังน่ารักสวยหล่อทุกคนนะครับอย่างเช่นน้องคนนี้ด้วยกันแต่งตัวใช่ไหมครับเป็นกิจกรรมที่สุดยอดมากครับ
ครับ
บอกตรงนี้ว่าปลื้มนะครับ
ครับครับ ตามในมุมมองของรุ่นน้องนะครับ
ครับในมุมมองของผมนะครับผมอยากให้รุ่นพี่จัดกิจกรรมอย่างนี้นะครับเพื่อให้น้องๆมีความรักความสามัคคีต่อกันนะครับ ครับ
ครับ หม้อครับ ไม่มีครับ ผมมาเลยครับ ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ อยากมาถามครับว่าวันนี้กิจกรรมอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ ขอตัวแทนรุ่นน้องหนึ่งคนรุ่นน้องรุ่นพี่น้องรุ่นพี่ครับ
ครับ
ถามในมุมมองของรุ่นน้องนะ ทำไมครับ น้องรู้สึกยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมรับน้องในวันนี้ครับ
สนุกครับ
สนุกมีอย่างอื่นไหมแบบ อธิบาย
สนุกเลย ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับ
อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้นะครับสนุกมาก ในมุมมองของรุ่นพี่ครับรุ่นพี่คิดยังไงกับ
ค่ะก็ในมุมมองของรุ่นพี่ก็คือรู้สึกดีค่ะ
กิจกรรมรับน้อง
เพราะว่าจะได้รู้จักกับน้องเยอะขึ้น เป็นที่รู้จักของน้องเยอะขึ้น แล้วก็อย่างได้ความสามัคคีในหมู่คณะด้วยค่ะ
ครับยังไงก็สามัคคีอยู่แล้วครับครับ
ดีมากค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสถานีตามผมมาอีกครับนี่เป็นฐานสุดท้ายนะครับ ครับตามมาเลยครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้ครับมาดูกิจกรรมรับน้องขอตัวแทนรุ่นพี่หนึ่งคนแล้วก็รุ่นน้องหนึ่งคนครับ สัมภาษณ์
เป็นรุ่นพี่หนึ่งคน
รุ่นพี่หนึ่งคนรุ่นน้องครับรุ่นน้องรุ่นพี่หนึ่งคนนะ พี่มาวันนี้นะครับของคณะรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อรู้สึกสนุกมากเลยครับผมมีความแบบเป็นกันเองรู้สึกได้รู้จักพี่รุ่นพี่ได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับผม
ครับ ในมุมมองของรุ่นพี่นะครับรุ่นพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็เช่นกันครับได้สนิทสนมกับรุ่นน้องมากขึ้นนะครับ ได้ทำกิจกรรมร่วมกันได้มีความ สัมพันธ์ร่วมกันนะครับ ปลูกจิตสำนึกให้รักสามัคคีกันนะครับ
ครับครับขอบคุณมากครับสำหรับฐานนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มือเข้ามาที่มันไม่ได้ มือเปล่าวันนี้แหละ แล้วก็ยำยำยำแล้วก็ดึงโอ้ดึงโอ้ดึงโอ้เป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วก็นวดนวดนวดแล้วก็ทุบทุบทุบแล้วก็ยำยำยำเอาเป๊ะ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  เป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วก็นวดนวดนวดแล้วก็ทุบ ทุบแล้วก็ยำยำยำแล้วก็เบ๊เบ๊เบ๊แล้วก็นวดนวดนวดแล้วก็ทุบทุบทุบแล้วก็ยำ
ครับนี่เป็นภาพกิจกรรมบางส่วนนะครับของกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ของคณะวิทยาการจัดการของเรานะครับ นี่เป็นภาพกิจกรรมที่ เป็น ครับที่เป็นกิจกรรมบางส่วนนะครับของกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ของคณะวิทยาการจัดการนะครับปีหน้านะครับและปีต่อๆไปเราก็จะทำอย่างนี้อีกนะครับคือการกิจกรรมรับน้อง แบบสร้างสรรค์นะครับเป็นกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์เราเน้นคือว่า ความสมัครใจ ไม่บังคับขู่เข็นรุ่นน้องนะครับดูได้จากภาพต่างๆนะครับนี่เป็นภาพในด้านที่ดีของคณะวิทยาการจัดการ เป็นภาพที่น่าประทับใจ ของมหาวิทยาลัย แล้วก็ผมในนามของนายกสโมสรนักศึกษาหากผิดพลาดอย่างใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ